เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล จำนวนเจ็ดนายดังนี้ ว่าที่พันโทบุญเยี่ยมการสำโรงเป็นพันโท ว่าที่พันตรีมาโนชเพชรนาใหญ่เป็นพันตรี ว่าที่ร้อยเอกณัฐพัฒน์ริ้วทองเป็นร้อยเอก ว่าที่ร้อยเอกหญิงจันจิราสิริวชิรภักดิ์เป็นร้อยเอกหญิง ว่าที่ร้อยเอกสมศักดิ์สุทธิมูลเป็นร้อยเอก ว่าที่ร้อยโทเฉวียนพรหมมาเป็นร้อยโท ว่าที่ร้อยโทหญิงนันทพรเชื้อห่อเป็นร้อยโทหญิง ทั้งนี้ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สามลำดับที่หกตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลำดับที่สี่ลำดับที่เจ็ดตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลำดับที่ห้าตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศณวันที่สิบเก้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นปีที่หกในรัชกาลปัจจุบัน